พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยจะมีร่องฝนพาดผ่านบริเวณภาคเหนือด้านตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ภาคเหนือมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร นครราชสีมาตอนบน ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีอากาศร้อนและแดดแรงในตอนกลางวัน โดยมีฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีด้านชายแดน อุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีอากาศร้อนและแดดแรงในตอนกลางวัน โดยมีฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออกมีฝน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้วติดปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้มีฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้านตอนล่าง ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชด้านติดกระบี่ กระบี่ ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนบนและอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนล่างและอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร